เอาละครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้อยู่ บ้านหนองขาม เดี๋ยวเฮ้ยเบิ้งเอ้า
บ่ต้องว่าบ่ต้องว่า เกมเมื่อกี้เพราะมันน่ะครับเพราะมันคนเดียวเลย
โอ้ยเจ้าภาพสกิดมา
แล้วพาสกิด
บอกว่าให้ทีมบ้านสิงห์ทำท่าให้แพ้นะแบบว่า
ให้แพ้
ใช่จะจะได้แบบว่า
แล้วก็ล้ม
เฮ้ยทำทีทำที
ทำทีเป็นแพ้นะเพราะว่าจะได้
ทำท่า
ตกตกนิดนึงครับตกนิดนึง
ทางบ้านจะได้จะได้สนุกสนานกัน
จะได้สนุกสนานเฮฮาก็เลยเป็นตัวแทน
แมนครับแมนครับเขาสกิด
เขาสกิดมา
ให้มาห้าพัน
แบ่งไหม
ไม่แบ่งครับผม
โอ้
แต่กล้องมาไปแล้วสอง
ให้มันไปทำท่า
ขอบคุณครับพี่ไปครับ ไปเบิ้งว่าผู้ใดมาเนี่ยครับพี่น้อง นี่
สวัสดีครับโอ้ยดีใจหลายเลยเขาช่องแอนดิว Channel
โอ้ย สองเดือนแล้ว
ที่
เพจหาย ปกติลง
ดีใจดีใจนะครับผมอ็อฟสเตทฟัสนะครับอ็อฟสเตทฟัสนะครับ
ใครวะออฟเด็ด
จากซุ้มด้วยกันครับ
ซุ้มไฟตอนนี้กำลังเป็นข่าวโด่งดังอยู่ตอนนี้
ครับโด่งดังในทางที่ดีครับผม
โอ้ทางนี้แย่นะตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ไอ้แจ็คกี้ ไปต่อเลย
สี่
คนกับลอยลาน
อุ้ยสวัสดีครับ แค่สามท่านวันตื่นเต้นหลายได้ออกช่องแอนดิว Channel
ส่งตัวแทนนะครับทีมละสี่
ตื่นเต้นหลาย
ขอลูกโป่งมีน้ำ
ติดตามโยติดตามไอ้
ติดตามอีกผู้หนึ่ง
เออ
ไอ้อาวุธดี
ไอ้จัด
ครับของหลาย
ครับครับครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องฝากผลงานเด้อ
ทีมละสี่คนทีมละสี่คนทีมละสี่คน ทีมละ
บอกว่าจะเหรียญแป้งจะเหรียญแป้ง
มาสิบสี่คนครับ
มาเสียผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เอาผู้ชายผู้หญิงล้วนผู้หญิงล้วนผู้ชาย
เอาเอากล้องโฟกัส จะไปหาเหรียญแป้งบอกแล้วจะไปหาเหรียญแป้ง
เชิญครับไอเบนไอเบนไอเบน
ชายล้วนหญิงล้วนนะ
หาเหรียญแป้ง โอเคไปไม่ต้องฝากผลงานเด้อตอนนี้
ยากเลย
ทางคุณเลยครับ
เหรียญนี่ยังครับเปลี่ยนชุด
เอาวางเอาวาง
จะภาพจะภาพจะภา
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เบนซ์มาเลยครับ
โอ้
จะภาพยากดูจะภาพยาก
จะภาพยากอยู่จะภาพยากอยู่เขาจะไป
ยังก่อน
เด้าระเบิดครับเกมนี้ครับ
โอเค
คือแบบเขาเป็นเพจหน่อยเขาแกต้องเตรียมตัว เอา
เดี๋ยวไปดูเพจ
ไปไปเบิ้งไปเบิ้งข้างหน้าหนังงานเนี่ย
กลับไป
แสดงว่าช่วงนี้ยังขาดอยู่
สวัสดีครับพี่เบนครับสวัสดีครับ
กี้ไปไหม
ไอ้ป๊อปจะไม่เจ โอ้เห็นเอา
มาลุ้นกันว่าจะเด้าได้แรงและคมแค่ไหน อ้าวนักกีฬามาลูกโป่งใส่หลังกันสามลูก แต่คนวิ่งนำหน้า เอางี้ คนเด้าสี่คนคนวิ่งนำคนหนึ่งเป็นห้าคนอ่ะ คนวิ่งนำไม่ต้องมัดลูกโป่งแค่อุ้มลูกโป่งนะ
นี่แหละครับคือเป็นแบบว่าบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับผม
เป็นคนวิ่งนำ
ถ้ากันขายยังนี่อันนี้ขายยังเนี่ย
มามาเล่น
น้ำลำไยกับน้ำลูกตาลจากพี่สอนครับอุดหนุนได้
พี่สอน เดี๋ยวไปอุดหนุนแล้วเด้ออันลูกเพจเขาไปอุดหนุนแล้วเด้อ
ครับ
น้ำบักตาลครับน้ำลำไยเด้อ
ครับ
พี่สอนสั่งได้เนาะ
อีกสองคนครับ
โอเคครับโอเคครับ
ผู้ชายคนไหนอยากเล่นครับมาเชิญครับ
ไปไปครับ
สองคน
ไปเล่นไปครับ
ผู้ชายสองคน
ก็ตายไปแล้ว
เอาลูกโป่งวางไว้ก่อนนะฮะฟังเสียงนกหวีด
ในตระกูลตอโอมชนะโจธวัชชัย
นกหวีด เราถึงจะเริ่มวิ่งนะฮะ
แล้วก็มีแอนดิว
วิ่งไปแล้วให้ค้าง
ปิดท้าย
วางก้นไว้นะครับ
รอดูว่า
วางก้นไว้นะครับ
เขาจะ เขาจะเด้าแรงขนาดไหนครับ
พร้อมนะนักกีฬา เอาดูกรรมการไป ไปแล้วครับนี่คุณต่อนำหน้าเลย วางแล้ววิ่งครับวิ่งต่อครับไปโอ๊บวิ่งวิ่งโอ๊บวิ่ง เราให้แตกครับเราให้แตกไม่แตกครับแตกแล้ว เอ้าโอ๊บรออยู่ที่เดิมวางก้นไว้วางก้นไว้เออ โจทย์ธวัชชัยไปแล้ว ยังไม่แตก ค่อยๆเออ
ตีลังกาไปกันนะ
คุณโดนอะไรกันอยู่ตาย โอ้ยรถบรรทุกตามรถกระบะ ตายมาแตก ไม่ใช่ล่ะแตกไป แตกแล้วสิแอนเดียว เอาเมียกันเอาตาต่อจากวันที่ตาเราไม่แตกแตกแตกแล้วแตกแล้ว คนสุดท้าย แอนดิวแอนดิว เรียบร้อย โอ้เหนื่อยทำไง
อะไรเดี๋ยวตัวผู้เดียวนี่ ครับท้ายไปนี่ เอาละเป็นหยังโอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
สิบห้านาทีนะครับ
คือวันนี้มา ร่วมกิจกรรมบาเลติ
งาน
ไอ้รู้สึกดีครับ
พี่พี่ศิลปินนะฮะ
ก็รู้สึกดี
ร่วมแจม
ดีมี
พี่ต้า
กำลังใจในการ
บอรู้สึกดีสุด
นะครับขอบคุณมากเลย
เจ้าขึ้นที่มาได้ เอาละครับ
รู้สึกดีรู้รู้สึก
พี่คลิปพี่คลิป
ก็เป็นวัดวัดเนี่ยเป็นวัดที่บ้านสิงห์ได้ร่วมกันทำตั้งแต่แรกได้ร่วมกันเพราะเอิญว่า ร่วมกันร่วมกันเป็นสะพานบุญ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วก็น่าจะอีกไม่นานนะเต้เขามานั่ง
เต้เต้ของมันไม่ไง
นางสิงห์โดนน้องเต้เนาะ ที่ที่ที่จะสร้างเสร็จ
ไม่นานครับ
อีกไม่นาน
ปีหน้า น่าจะเสร็จแล้วแหละเพราะว่าขาดไม่เยอะ
เพราะว่าบ้านของนุ๊กก็เสร็จเสร็จไปแล้ว
เท่าไหร่
ปลายก็เสร็จไปแล้วเหลือของเต๊ะ
ขาดไม่เยอะปีหน้าคาดว่าจะเสร็จปีหน้า
ฮะ
ปีหน้าคาดว่าจะเสร็จอยู่
อ๋อเสร็จแน่นอนปีหน้าเหลืองบไม่เยอะ
ล้านแปด ปีที่แล้วเหลือเหลือล้านสอง
ครับ
ปีนี้เหลือล้านแปด
ขอสัมภาษณ์น้องผมชนะ
เอ้าเลื่อนไปไหนหมดอ่ะ
พอดีว่าค่าปูนมันแพง
อ๋อ
ก็เลยมัน
ก็เลยก็นึกว่า
สร้างโบสถ์ใช่ไหมแล้วปีก่อนปีก่อนเหลือแค่เก้าแสนนะ
เก้าแสนแล้วปีนี้
ล้านแปด
มันคือเพิ่มขึ้นเท่าตัว
เฮ้ยเห็นเปลี่ยนเปลี่ยนแม็กใหม่อะดิ
ก็ใช่
เปลี่ยนแม็กรถใหม่อะ
รอบนี้มันจะเป็นท่อ
เดี๋ยวทำเห็ดขั้วใหม่ใหม่เห็ดขั้วใหม่ใหม่
บ่บ่บ่
เดี๋ยวซื้อบ้านอีกเลย เดี๋ยวซื้อบ้านอยู่
ซื้อบ้าน
โอ้ยแบ่งเบาไปซื้อบ้าน
ซื้อบ้าน
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกข่าวเองไหม
ครับผมพูดอะไร
เดี๋ยวอีกไม่เยอะเลยไม่เยอะวันนี้ก็
เอาเป็นชุดเท่าเป็นชุด
เอาละครับ ตอนนี้คือแบบว่า เขาเตะแล้วแล้วเป็นไง ผลปรากฏว่าไง
ชนะครับ
โอ้
ยิงได้หนึ่งลูกนะครับ
โอ้สุดยอดเห็นเจ้ายกหมหมหัวทุนเขา
ส่งพี่เบนซ์มาเลยเชิญครับ
บรรยากาศกับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็คือ เตะบอลเสร็จแล้วดูสารรูปของผม
อ่ายืนฝั่งนี้
สตาร์ทเปื่อยมั้ย
กีฬาเข้าแถวเข้าแถวนี้
ก็ดีครับดีใจที่ได้มาร่วมบุญกับพี่เตะนะครับผมไป ชมเขาจะได้รับถ้วยกันนะครับ
ท่านรอเชิญตรงนี้
รับถ้วยรับถ้วย เอามันก็เป็นแดงๆว่ะ
อ่าตากล้องมาถ่ายภาพ
พี่เบนซ์นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
เหมือนแอดแดดครับผม
แอดแดด
เหมือนแบบ
ไม่ต้องตียากกันเลย
โอ้ยพี่เบนซ์เหมือนเลยนะครับผมเมื่อยครับ ครับมื้อนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ถ้วยพี่น้องนี่แหละถ้วยสุดยอดเขาได้แชมป์เลยพี่น้อง มื้อนี้กับปิดคลิปปิดคลิปกันครับปิดคลิปก่อนตะกล้องไปบ๊ายบาย แอนดิวคนละเอ็ด